เชิญท่านผู้บัญชาการ แล้วก็อีกท่านหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทผบตรก็มาหารือกันที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดเป้ายุทธศาสตร์หลายๆอย่าง แต่วันนี้ผ่านมาเก้าเดือนเนี่ย ผมดูแล้วมันยังไม่เข้าเป้า แล้วยังไม่ได้ผลยังคิดอยู่ว่าจะปรับยุทธวิธี รูปแบบไหน คือตำรวจเขาคงจะเน้นในเชิง ที่นำไปเข้าค่ายฟื้นฟูมันอีกมิติหนึ่งแต่ผมฟังจากกำนันผู้ใหญ่บ้านจากผู้เกี่ยวข้องพอไปอบรมเสร็จกลับเข้ามาส่วนครึ่งหนึ่งก็ไปเสพอีก กำลังคิดอยู่ว่าหนึ่งจะใช้กลยุทธ์แบบใด ในของจังหวัดกำลังอยู่ว่าจะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดขนาดไหน เพราะในวันนี้ของระยองเนี่ยเป็นจุดพักยาเสพติด เท่าที่จับมาสองครั้งเมื่อ สองเมื่อเดือนเศษๆครั้งหนึ่ง ครั้งนั้นได้ยาไอซ์ประมาณเก้าร้อยกิโลตรงบริเวณ บ้านเพ เอาขนมาทางเรือ แล้วก่อนหน้านี้สักสองเดือนก็มียาบ้าล็อตใหญ่อยู่ล็อตหนึ่งหลังจากนั้นสถิติผ่านมาก็มีท่านนายอำเภอ อำเภออำเภอเมืองอำเภอปลวกแดง บ้านฉางแกลงวังจันทร์มีรายงานเข้ามามันก็เป็นการจับยาเสพติดประปรายส่วนหนึ่งอันนี้เกิดจากการข่าวต้องยอมรับวันนี้การข่าวของเรายังไม่ดีเท่าที่ควรการค้ายาเสพติดมันมีการปรับยุทธวิธี ในการหลบหนีเจ้าที่ไปตลอดเวลา เฉพาะศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยก่อนผมมาผู้ว่าระยองดูสถิติย้อนหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์ดำรงธรรมมีการร้องเรียนยาเสพติดแค่เรื่องเดียวเป็นไปได้ไงจังหวัดระยองประชากรเกือบ แปดแสน เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน คนเศษตามทะเบียนราษฎร์ประชากรแฝงอีกประมาณ ห้าแสน มีร้องเรียนยาเสพติดรายเดียวผมก็บอกศูนย์ดำรงธรรมปรับ แนวทางหน่อยให้ราษฎรเชื่อถือให้คนมากล้าแจ้งเบาะแสฝ่ายปกครองวันนี้ ปีนี้ผ่านมาหกเดือนมีแจ้งประมาณสิบแปดรายก็ถือว่าดีขึ้นแต่ผมถือว่ายังน้อยมันควรต้องมีมากกว่านี้นะคุยของปปสทั้งประเทศที่มีแจ้งเข้ามาปีแล้วเก้าร้อยกว่ารายศูนย์ดำรงธรรมของกระทรวงมหาดไทยทั้งประเทศมีเจ็ดสิบกว่ารายตอนผมยังเป็นหัวหน้าผู้ตรวจกระทรวงเมื่อเดือนกันยาผมก็โจ